วันนี้ทางสถาบันพัฒนาสุขภาวะเขตเมือง โดยทีมแพทย์และก็ทีมพยาบาลนะครับ ได้มาเยี่ยมคุณยายองุ่นนะครับ ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ซึ่งเราก็มาเยี่ยมเกือบ 2 ปีกว่าแล้วนะครับ เนื่องในโอกาสของวันผู้สูงอายุแห่งชาติ ในช่วงสงกรานต์นะครับ 13 เมษายนทุกปี ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ กรมอนามัยมีความห่วงใยผู้สูงอายุ ก็นำของขวัญซึ่งเป็นของ ตัวแทนจากทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ มามอบให้คุณยายองุ่นนะครับ